อีสปอร์ตอะผมจะให้น้องเปลี่ยนชื่อนะพี่มันไม่ได้ใช้ชื่อเสียไม่ได้นะ
โอ้ย
อยากถามพี่เปาทีไม่ซื้อคอมไปเอาจีบีฟรีได้ไหม
มากันแปดคนอ่ะ กวาดหมดตู้สองรอบอ่ะ จนกูไม่เอามาเติมอ่ะ
มีแต่มึนเนาะพี่เนาะ
โอ้โห test สปง test สเปค กดเล่นเข้าเว็บโป้เข้าอะไรกัน เต็ม
โหมันเอาพี่สุดเลยนี่หว่า
เอาสุด เอาสุด มาเป็นกลุ่มไง มาเป็นกลุ่ม
อีสปอร์ตอะผมจะให้น้องเปลี่ยนชื่อนะพี่มัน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 ไม่ได้ใช้ชื่อเสียไม่ได้นะจะให้มันไปใช้มันบอกมันจะใช้ ihave
โอ้ย
อืมผมก็จะ
ไอแฮปก็อย่า ไอแฮปก็อย่าใช้เลย
ไม่งั้นก็ให้น้องมันเปลี่ยนชื่ออะ
เปลี่ยนเปลี่ยนไปหมดเลย อืม
ใช่
เปลี่ยนไปหมดเลย เราตั้งชื่อกันยัง พี่คุยแล้ว
พี่อ๋อพี่ก็คุยแล้วเหรอตอนแรกน้องมันไปขอพี่ปะ
อืม พี่คุยหมดแล้ว พี่คุยหมดแล้ว คุยตอนน้องขึ้นไปแล้ว คุยหมดแล้ว เคลียร์หมดแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวน้องไปจัดการเองไม่ต้องห่วง
โอเค
โอเค
มันจะได้นั่นแข่งในนามแต่ว่าไปเชียร์น้องได้นะพี่เชียร์น้องได้
ได้ได้เคลียร์ร้อย เคลียร์ร้อย เคลียร์ร้อย เคลียร์ร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วง
อืมให้มันมันให้มันเปลี่ยนชื่อ
คุยหมดแล้วครับ คุยหมดแล้วครับ ไม่ต้องกังวลเลย คุยหมดแล้ว คุยเนี่ยแหละ คุย พี่ก็ไม่รู้ว่าไอ้น้องขึ้นไปแล้วไง พี่ก็เลย พี่คุย พี่
ใช่มันก็มาคุยกับผมมันก็บอกมันก็คุยหลายๆอย่างครับผม
พี่พี่คุยก่อนแล้วอืม
พี่ก็น่าจะเข้าใจในทางเดียวกันกับผมเนาะ
ใช่ เข้าใจเข้าใจ
ที่มันบอกน่าจะเหมือนกัน
เข้าใจหมดเลย เข้าใจหมดเลย เข้าใจหมดทุกอย่างเลยครับ ก็เลยนั่นแหละ ที่อย่างที่พี่บอกแหละว่าตามใจน้องมันเลย อืม
อืมอืมครับผมก็ตามใจน้องมันอะ
อืม
พี่ตอนเรียกอะไรครับพี่
พวกเราไม่ติดอยู่แล้ว
ค่าใช้เอาอะไรพี่ครับ
ไอ้นี่พี่เงินที่เล่นระดับบ้านได้พี่ป่าเปล่าระดับบ้านพี่
ค่าปรับ อ๋อครับ
มีทีมีทีครับแต่แต่อาจจะเปลี่ยนชื่อ
ระดับบ้านหกร้อยครับ ร้อย
ได้มาพี่ลูกหนึ่งทุ่มอะ
ได้ฟรีป่ะ
ได้สองตีเนี่ย
ได้ลูกผมชนสองตีแต่ว่าชนะพี่ชนะ
โอเคโอเคตีตีสุดท้ายอ่ะของพี่มันมันต้องไปเจอไรลักษณ์ก่อนแล้วค่อยไปเจอกับพวกไดมอนด์เฮดไงไดมอนด์เฮดเขาไปถึงก่อน
ครับ อ๋อ ผมเจอ
พี่ก็เลยหมอโดยการที่แบบว่าไม่เล่นถ้าเล่นปุ๊บ
โอเคพี่
เราไปไปเล่นชนะก็จริงเราก็ไปแพ้ไดมอนด์เฮดเหมือนเดิมเพราะของเราไม่พอ
อ่าเข้าใจครับพี่เข้าใจ
อ่า
ก็เลยเลือกที่จะไม่เสียสักทางเลยเพราะว่าเราได้ชัวร์อยู่แล้วมีในทวิตเขาบอกว่าได้ได้ได้หนึ่งแล้วได้ฟรีหนึ่งก็เลยมันมันขาดกันผมก็เลยไม่เล่นตีที่สามอืมนั่นแหละก็คุยกับน้องเรื่องอีสปอร์ตว่าไม่ได้ใช้ชื่อ
ดีแล้วพี่ดีแล้ว โอเคครับ
SMD เล่น
ครับผม
น่าจะอืมน้องมันก็อยากอยากจะเปลี่ยนชื่อพอเมฆมันก็บอกมันก็อยากจะเปลี่ยนชื่อแข่งโอเค
คุยหมดแล้ว สบายใจได้ไม่มีอะไร
แล้วก็ โอเคครับพี่
ครับครับผม
เออ
สบายใจได้
ประมาณนั้นแหละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาน้องมันไม่ได้ใช้ชื่อเอ็มดีแข่งเหรอพี่
ฝากถามพี่เปาทีไม่ซื้อคอม แล้วเข้าไปเอาน้ำไปเอาจีบีดฟรีได้ไหม
ได้ วันนั้นมันมากันอะ มันกวาดหมดตู้อะ มากันแปดคนอะ กวาดหมดตู้สองรอบอะจนกูไม่เอามาเติมอะ
มีแต่มึนเนาะพี่เนาะ
โอ้โห
เอาตรงๆมันมันไปมันก็ต้องควรเกรงใจเราเบิ้งบางทีแบบ
มา
หน้ากล้องกับหลังกล้องเรามันอาจจะไม่เหมือนกันนะถูกไหมอ่ะพี่
<laughs> กูต้องกูไม่ได้อยากจะว่านะแต่กูต้องเปลี่ยนไอ้พวกของ demo อ่ะพวกกดกันพังหมดอ่ะคีย์บอร์ด mechanical อ่ะไอ้คีย์บอร์ดที่มันกดแล้วมันเสียงดังพวกกระแทกกระแทกปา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 กอ่ะ
มันกดมุ่นเลยเหรอพี่
โอ้ รออะไรอ่ะ เว็บ test สปง test สเปคกูนั่นแหละจัดไว้จัดให้ลูกค้านั่นแหละ กดเล่นเข้าเว็บโป้เข้าอะไรกันเต็ม อืม
โอ้โหมันเอาพี่สุดเลยนี่หว่า
เอาสุดเอาสุดมาเป็นกลุ่มไงมาเป็นกลุ่ม มาเป็นแก๊งสเตอร์ไงประเด็นอ่ะ อืม เอาตึงเลยพวกแบบหูฟัง หูฟังใส่ใส่แล้วก็ถ่ายถ่ายรูปกันเมาส์ก็คลิกไป คีย์บอร์ดก็กดไปคีย์บอร์ดมันกดมันไงมันเป็น mechanical ไงนึกออกปะล่ะมันแบบกดกดแล้วมันสนุกไงมันก็กดกดกด
อ๋อครับครับ
G-beat หมด G-beat ไม่ไม่เอามาแช่แล้วแช่แช่บ้างแช่บ้างแต่ไปทีไรหมดทุกที
อืม
อืมแล้วก็คอมที่เป็น demo ก็นั่นแหละ เป็นระบบให้ เปิดเว็บโป้งเว็บโป้เปิดเฮียแล้วเนาะ อืม
แสดงว่ามีแต่มึนๆนี่หว่าพี่
ไม่เป็นไรหรอกรับได้อย่างน้อยเขาก็เป็น แบบคนที่ชื่นชอบเราไง
ครับแต่มันก็ควรให้เกียรติกันไงพี่ ลองให้มันมีธุรกิจแล้วเขาไปทำกับมันอย่างนั้นนะ แล้วเขาชอบมันอ่ะ
แล้วมึงให้กูทำยังไง ก็ต้องปล่อย
งั้นถามพี่เปาหน่อยไอเนี่ยคนที่มันถามพี่นะนั้นถ้าเอาหมอนผ้าห่มไปนอนสักห้าหกโมงได้ไหมพอดีแอร์ที่บ้านเสียนอนร้านพี่อ่ะ
อืม อืม มันก็ ถามว่าแบบปั่นๆอ่ะได้เราไม่โกรธกันแต่ว่าถ้าถ้าในชีวิตจริงอ่ะมันก็ต้องแบบมันก็ต้องมีสเปซซึ่งกันซึ่งให้กันและกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
เออพี่ก็ไม่ได้โกรธหรอกคือบางคนอ่ะแบบขอคำคมกูอ่ะห้าคำคมไม่ซ้ำกันอ่ะ แบบแล้วพูดแบบห้ามห้ามพอสด้วยนะ พี่ก็โอเค กูก็พูดของกูไปวะ อืม แต่เราก็ไม่ไม่ได้ว่าไงเพราะว่าสุดท้ายก็เขาก็รักเราไงตอน อืม
ครับพี่
ใช่ แต่ต้องรู้จักคำว่าสเปซจริง คือบางคนอ่ะ
เพื่อนผมไปซื้อ ไอ แฮป ที่สาขาโคราชสามสามหมื่น
ครับ
เขาพิมพ์มานะ
ใช่เหรอขอบคุณครับ
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาจริงๆนะ เอฟ ซี แบบนี้ไม่มีมารยาทจริงๆหรอวะเห็นหน้ากล้องเล่นได้แต่หลังกล้องก็มันก็ไม่ควรเล่นอะไรใครก็
ก็ก็เรื่องเนี้ยก็ก็พี่คุยกับคุยกับตะตลอดนั่นแหละว่าบางที คือตะก็เคยระบายกับพี่เพราะว่าบางทีแบบ
เจอมันเจอบ่อยบางคนเจอคนดีก็ดีเจอคนไม่ดีก็ไม่ดีไงพี่
ใช่ ใช่ใช่คือเจอคนน่ารักอ่ะคือเข้ามาแบบสวัสดีขอถ่ายรูปแล้วก็จบ
อ่านั่นแล้วก็จบ
อ่าอันเนี้ยน่ารัก แต่ว่าเจอเจอบางคนอ่ะบางครั้งบางบางเรียกว่าบางคนดีกว่าบางคนแบบตามแบบ แบบติดตั้งแต่แบบตั้งแต่เริ่ม
ตั้งแต่หกโมงเช้ายันหกโมงเย็นอ่ะ
ใช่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 คือแบบ
อันนั้นก็เกินไป
มัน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 หนึบเลยเว้ยคือแอบถ่ายคือแบบ
จริงๆอ่ะ
คือถ่ายวิดีโอตลอดเวลาอย่างเงี้ยคือโอเคเราเราเรารับได้แต่ว่ามันก็แบบพี่ก็พี่ก็แบบก็กล้ากลัวๆเนาะบางทีพี่ก็ทำงานมันก็แบบเราเราวงระแวงพะวงหน้าพะวงหลังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม พี่ถึงเข้าใจตอนไงพี่ถึงว่าเออพี่ก็ save save น้องด้วย save save ตัวพี่เองด้วยอะไรเงี้ย พี่เอาข้อความไปไหนมาที่ส่งเก็บนะก็ที่ไหนวะลองข้อความไปดิ อืม
สาเหตุที่ไม่ค่อยออกบ้าน เอางี้ดีกว่าผมจะเล่าให้ฟังผมไปกินฮาจิบังอยู่เดอะมอลล์
อ่า อ่า
แม่งเด็กลาดสีมาเด็กเทคนิคเด็กอะไรแม่งเห็นผมเนาะแม่งนั่งรอกันเป็นกลุ่มยืนกันเป็นกลุ่มอะประมาณสิบสองสิบสามคนอะ
<laughs>
เออผมก็นั่งกินคิดว่ามันไปแล้วเนาะ
เออเออ
ผมก็บอกตอนแรกพี่มาที่ขอถ่ายรูปหน่อยครับพี่ผมขอแบบเซลฟี่อัดอัดวิดีโอได้ไหมพี่
เออเออ เออ เออเออ
ลายเซ็นหน่อยครับอะไรเงี้ยผมว่าเออเดี๋ยวพี่ขอทานขอส่วนตัวแป๊บทานข้าวก่อน
เออเออ อ่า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 
พอ ผมกินไปประมาณครึ่งชั่วโมงกับสี่สิบนาทีออกมาแม่งอยู่กันครบอุ้ยออกมาแล้วคนเขาก็มองผมก็อายเนาะ
เออ
ไอ้เชี่ยเอ้ยมามามารีบถ่ายรีบไปแม่งเดินตามเป็นว่าเล่นอะเทคนิคเรื่องเด็กล่าสีมาเรื่องโอ้โหไอ้เหี้ย ผมก็บอกเธอปะกำเลย
เข้าใจเข้าใจเรา
ยันไปลงรถอะ
เออ มันมันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะมันมันเป็นสิ่งที่แบบเลี่ยงเลี่ยงไม่ได้อ่ะพี่ก็เจอพี่เจอแบบแอบถ่ายเลย
ผมบอกเจอกันครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบนะเราไม่เราก็ชอบแต่ว่าเออ
เราเราเราชอบเราชอบครับเราชอบครับอืม
แต่ว่าแบบคนให้เกียรตินิดนึงอะไรเงี้ย
ก็ต้องบอกว่าแบบไม่มีพวกเราไม่มีพวกเราก็ไม่ไม่มีพวกเขาก็ไม่มีพวกไม่มีพวกเราวันนี้หรอกแต่ว่าแบบบางครั้งก็พี่ยังเคยเจอแบบแบบแอบถ่ายตลอดเลยแบบแชะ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 อย่างเงี้ยจนแบบโอ้ แล้วพอเรียกก็ไม่ตอบนะ พี่ก็บอกว่าเออมาถ่ายรูปด้วยกันเลยครับไม่เป็นไรไม่โกรธครับไม่ถ่ายค่ะแล้วก็แชะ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 เอากูเอาชิบหายแล้ว ว้าวุ่นเลย
นั่นแหละ
เข้าใจเข้าใจไม่เป็นไรหรอกน้องมันอย่างน้อยเขาก็ชอบเราเว้ย
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์กูคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าเสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้ร้อย